วอเอเอเอวอเอเอเอ อ่าเขาเรียกอะไรนะตะคอเหรอ หมักคอตะคอนะคะนี่ลูกเป็นอย่างนี้ลูกเป็นอย่างนี้ น้ำลายแตกน้ำลายแตก อันนี้คือปลาร้า กะปิหวานผสมปลาร้าเอ่อแบบน้ำจิ้มปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยอืม ผสมลงไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขออนุญาต โอ้ย ก็อยากให้ทุกคนเห็นมีคนชอบถามแล้วลูกมันเป็นยังไงก็เอาทำ background ให้ไปเลยสิคะรออะไรเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครเชียร์ใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยหล่อดีการเงินมากมีขอให้ทุกคนรวยสะดุ้งรวยสะดุ้งรวยสะดุ้งจงรวยสะดุ้ง ตะเคาะมะเคาะบักเคาะจากกอเดอร์ฮันเดอร์ทุกคน อู้ เห็นไหม อู้มาค่ะทุกคน โอ้สวัสดีนะคะพยาบาลอ้วน big size นะคะมาแล้วจ้าพยาบาลอ้วนชวนหิวจ้ะ กินยังไงอ่ะทุกคน จริงๆเคยกินแล้วน้องขาขอจานมาลองให้หนึ่งอัน อู้ เอิม มันก็จะแบบแกะออกมาก็คล้ายๆลำไยอย่างเงี้ยอืม แต่มันก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในมันก็จะเปรี้ยวๆ อ๋อหัวนมตั้งอร่อยมากแซ่บโอ้ยแจ่วแบบแจ่วแบบนี้คือดีมาก อือหือ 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 ใครดูแล้วน้ำลายแตกให้พิมพ์ว่าแตก อ้อยเผ็ด <coughs> เฮ้ยอร่อยเกินไปอ่ะ อร่อยเกินไปนี่วิดีโอนี้นะทำเสร็จแล้วนะช่วยหน่อยนะใครขายมาฝากร้านหน่อยเถอะ นะนี่ไม่ได้ทำเพื่อธุรกิจอะไรเลยรีวิวให้แฟนๆดูว่า อร่อยจริง อืม อือหือ ใครดูคลิปจบ ให้พิมพ์คำว่า แซ่บ แซ่บ แซ่บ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 อือ